ต่อไปนายแพทย์ประสงค์ บูรณ์พงศ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายแพทย์ประสงค์ บูรณ์พงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยจังหวัดนครพนม ท่านประธานครับ ก็ได้ข่าวว่ามีการแจกใบปลิว ที่ภาคใต้ บ้านผมก็เริ่มมีไม่มีการเลือกตั้งเลยซ้ำนะครับ เขาจะแจกบัตรอย่างนี้ครับท่านประธานครับ เป็นบัตรรับปรึกษาปัญหาการเงิน บริษัทเฮงแสนเฮงบริษัทเยอะแยะเลยครับ แล้วมีไปทั่วฮะ ตอนเช้าเนี่ย จะมีการโยนไปตามถนนผมก็คงไม่โยนที่นี่แหละครับเพราะว่าที่บ้านผมก็เจ้าหน้าที่ของเทศบาลต้องทำงานทุกวันนะครับ นี่เป็นบัตรอะไรครับ เป็นบัตรของนายทุนเงินกู้ครับ ซึ่งก็น่าเห็นใจสำหรับคนที่ยากไร้ทั้งหลายนะครับที่บ้านของผมเนี่ยเขากู้ หนึ่งพัน บาทตอนเย็นต้องส่งหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับส่งทุกวันทุกวันจนครบ หนึ่งพันสองร้อย บาทจนครบถ้าไม่ครบก็มีปัญหาครับ ที่จังหวัดอื่นๆก็มีครับไม่ว่าจะเป็นอุดรมหาสารคามมุกดาหารสกลนคร ที่อุดรนี่นะครับ ให้กู้ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น บาท ดอกเบี้ยวันละห้าร้อยยี่สิบสี่วัน ต้องส่งพันหมื่นสองพันบาทถ้าไม่ส่งมีเรื่อง ประเภทที่เป็นดอกเบี้ยลอยก็มีนะครับ กู้เงินต้น ห้าพัน บาท ผ่อนเดือนละสองร้อยบาทผ่อนจนกว่าจะจะจ่ายเงินต้นหมดก็ปรากฏว่ามาคำนวณแล้วดอกเบี้ย หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยนะครับคือ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะท่านประธานครับ ที่จังหวัดอุดรก็ยังมีแม่ค้าแผงลอยแถวหนองประจักษ์ครับ ต้องหนีไปนะครับแล้วก็ไม่ได้กลับมาเลยครับที่จังหวัดมหาสารคาม ก็ผมได้รับ บอกเล่าจากพรรคพวกที่ทำงานเป็นพปรที่นี่แหละครับว่า อันนี้ไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลทางมีสีเป็นเป็นจากเลือกตั้งเลยซ้ำนะครับ เก็บทุกวันจ่ายทุกวัน เป็นเรื่องซึ่งก็น่าเห็นใจสำหรับผู้ยากไร้นะครับก็ช่วยเหลือแต่ว่ามันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับประเทศชาติเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผู้นี่ครับคือถ้าไม่ส่งเป็นไงครับ ก็ถูกซ้อมถูกตี ไปแจ้งความก็ไม่มีใครรับแจ้งครับท่านประธานที่เคารพเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆนี้จึงจึงฝากไปยังประธานว่า ผมเรียนประธานเพื่อได้ให้ความเมตตาแก้ไขปัญหาของพี่น้องจังหวัดนครพนมสกลนครมุกดาหารและใกล้เคียงที่มีปัญหาเช่นเดียวกันเพื่อกระตุ้นเตือนเป็นเจ้าหน้าที่รัฐคือกระทรวงมหาดไทยโดยผู้ว่าการจังหวัดนายอำเภอ ที่มีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขตามแนวปรารถนาของเจ้าพระยา ดำรงราชานุภาพแล้วก็ฝากไปยังตำรวจด้วยครับเจ้าหน้าที่สตช ซึ่งเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไปช่วยปรามครับปรามกับนายทุนผู้ให้กู้เงินนอกระบบที่ผิดกฎหมายเหล่านี้และจะแก้ไขไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ เศรษฐศาสตร์ภาคไมโครหรือ ภาคจุลภาคเนี่ย ประชาชนเดือดร้อน ผมมีแนวคิดว่า ธกสก็ตามกรุงไทยก็ตามออมสินก็ตามช่วยได้ครับ ให้เขากู้สำหรับคนที่มีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยหักเงินจากเขาได้ถ้าเขาตอนกลางเดือดร้อนนั้นมากมายแล้วฝากด้วยนะครับท่านประธานครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งขอฝากท่านประธานครับเพราะว่าพี่น้องเดือดร้อนจริงๆครับแต่บางคนต้องฆ่าตัวตายนะครับ ขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
คุณจัน